สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile จะมารีวิว Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ ครับ จะคุ้มไม่คุ้มมาดูกันได้เลยนะครับ
สอบผลทดสอบตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอกล้องหลังอยู่นะครับ
ตัวที่ได้มานะครับก็จะเป็นตัวแรมสามจิกนะครับ ROM สามสิบสองจิกะไบต์นะครับ ดูที่ข้างกล่องนะครับ อย่าลืมเช็ค IMEI กันด้วยนะครับ เลขเครื่องวันที่ผลิตนะครับ เริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรามาดูของแถมก่อนนะครับ ซึ่งล็อตแรกทาง Samsung นะครับก็จะให้ฟิล์มกระจกไฮชิลมานะครับ แล้วก็จะเป็นเคสใสนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ก็อยากให้ Samsung แถมมาอย่างนี้ตลอดนะครับ เพราะว่าเครื่องใหม่ๆนี่จะหาซื้อเคสยาก หาฟิล์มยากนะครับ ก็ขอบคุณแทนลูกค้า Samsung ทุกท่านนะครับ ส่วนแบรนด์อื่นก็แถมๆมาเถอะครับ ต้นทุนไม่เท่าไหร่หรอกครับ สงสารคนซื้อใช้ครับ มาครับเรามาแกะกล่องดูกันได้เลยนะครับ กล่องกระดาษก็จะเป็นกล่องกระดาษบางๆเช่นเดิมนะครับ แกะออกมาก็จะมีเครื่องเลยนะครับ เจอเครื่องเลย สิ่งที่ให้มาก็คือจะเป็นหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จ เป็น fast charge นะครับ ง่ายก็คือเป็นหัว สอง แอมป์นะครับ ต่อมานะครับ ตูดชาร์จรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ หาซื้อง่ายหาใช้ง่ายครับ อันนี้ก็ดีมากครับ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้า A ศูนย์ สาม นี่จะเป็นไมโครธรรมดาครับ หรือว่าตูดชาร์จธรรมดา อีกอย่างก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ไม่แถมหูฟังมาให้นะครับ มาดูความสวยงามของเครื่องนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นออกเงาๆนะครับ ถ้าซูมใกล้ๆจะเป็นออกลายก้นหอยนะครับ ที่ได้มามีสีเขียวกับสีดำนะครับ เขียวทึบๆหน่อย แนวของ Samsung เขาเลยครับ ก็ติดฟิล์มหลังง่ายนะครับ ฟิล์มไฮโดรเจลรูดแป๊บเดียวลงนะครับ จะได้สวยนานๆ กล้องหลังจะให้มาคู่นะครับ แฟลชแบบ dual นะครับ สังเกตเลนส์แฟลชมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ่ายกลางคืนจะได้สวยขึ้นต่อมามาดูรูปร่างหน้าตาด้านหน้านะครับ จะมีเลนส์กล้องอยู่ด้านบนนะครับ เป็นติ่งหยดน้ำเหมือนเดิม ติดฟิล์มไว้ตลอดนะครับ จะได้สวยนานๆ ด้านแบตเตอรี่ที่ให้มาก็คือแบต ห้าพัน นะครับ ใช้ได้ทั้งวัน ปุ่มเปิดปิดเครื่องจะอยู่ด้านขวานะครับ ก็จะมีปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะครับ จะอยู่ด้านขวาหมดใช้ง่ายนะครับ เพราะอยู่ข้างเดียวกัน รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับ Wi-Fi ใหม่ๆ ก็คือรองรับ Wi-Fi สี่จี ห้าจี ได้นะครับ ส่วนช่องใส่ซิมนะครับก็จะใส่ได้สองซิม สามจี ทับ สี่จี นะครับ ห้าจี ยังไม่ได้ สามารถใส่ Memory Card ได้นะครับในช่องสล็อตเดียวกันเลย ซิมที่ใส่จะเป็นซิมเล็กนะครับซิมเล็ก ถ้าไม่มีก็ไปตัดเอานะครับสำหรับท่านที่ทำเป็นก็สามารถย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ได้นะครับส่วน ท่านที่ทำไม่เป็นก็ไปให้ร้านทำให้นะครับ ส่วนด้านความปลอดภัยนะครับการปลดล็อกหน้าจอจะไม่มีตัวสแกนนิ้วมือนะครับใบหน้าก็ยังอยู่นะครับสามารถสแกนใบหน้าได้ มาดูความสวยของจอนะครับจอเป็นจอ แอล ซี ดี ธรรมดาครับสิบหกล้านสีให้สีสันสดใสนะครับ ราคาอะไรก็จะถูกลงมาครับเผื่อเราทำจอแตกมา มาดูฟอนต์นะครับลักษณะตัวอักษร Samsung ก็จะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการซูมหน้าจอนะครับการปรับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้น เผื่อเวลาเราซื้อให้พ่อให้แม่ใช้นะครับให้ตาให้ยายจะได้ปรับตัวใหญ่ๆให้เขานะครับแล้วแต่คนมองคนชอบนะครับ จากประสบการณ์ที่ขายจริงนะครับเวลาส่งไลน์มาตัวหนังสือก็จะใหญ่อ่านง่ายนะครับคนแก่ชอบนะครับ เรามาทดสอบกระดิ่งหรือว่าลำโพงหลังกันนะครับ
ส่วนหน่วยประมวลผลจะเป็นตัว Exynos มาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับ จะได้เป็นกล้องหน้าอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซลนะครับ ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสอง ครับเรามาดูลักษณะภายนอกของกล่องนะครับ ก็คือจะเป็นกล่องกระดาษสีขาว
เสียงก็จะดังใช้ได้เลยนะครับ
บางๆนะครับไม่ค่อยหนา
ข้อมูลแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับก็คือเริ่มมาให้คือ Android สิบสอง ต่อมาก็คือชื่อรุ่นนะครับ Galaxy A ศูนย์ สี่ อันนี้เป็นความจำนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาระบบก็ใช้ไปแล้วประมาณ สิบเจ็ด จิกนะครับ ต่อมาเรามาดูสเปคกล้องหน้ากล้องหลังกันนะครับ
ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลทดสอบ อันนี้เป็นการ ถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้านะครับ เป็นการถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้า Full เอช ดี สามสิบ เหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ ชัดเจนไหมครับ อันนี้จะซูมไม่ได้นะครับ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ วิดีโอกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ครับ ลองซูมเข้าไปใกล้ๆดูครับ ซูมออกดูครับ โอเคนะครับ
มาดูสเปคกล้องหลังนะครับตัวหนึ่งจะเป็นกล้องหลักห้าสิบล้านตัวหนึ่งก็จะเป็นสองล้านนะครับสองช่องสองกล้อง
สอบฮัลโหลทดสอบตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอกล้องหลังอยู่นะครับ เป็น Full เอช ดี สามสิบ นะครับ
ก็กล้องหลังห้าสิบล้านนะครับถ่ายรูปได้สวยนะครับสดใสชัดเจนดีครับถ่ายงานได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับมีมือถือใหม่เข้ามาจะรีบมารีวิวให้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจก่อนที่เราจะซื้อนะครับ รีบๆหน่อยนะครับรุ่นนี้ตอนนี้แถมมาเยอะเลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ